ตรงนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ปัจจุบันวันที่ 27 พฤศจิกาปี 2025 balance ตอนนี้โตมาเป็น 50,000 เซนนะครับ แล้วก็ออเดอร์ที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็มีแค่ 1 ออเดอร์นะครับ ตอนนี้ถ้ามันบวกไปเนี่ยจะมี trailing วิ่งตามไปเรื่อยๆนะครับ ตกลงมาก็เก็บไปแล้วก็อาจจะเปิดใหม่ ทีเนี้ยถ้ามันเปิด อันนี้มันถูกตั้งแต่ไม้แรกมันก็ไปเลยครับ ถ้ายังไม่ถูกอาจจะมีไม้ 2 ไม้ 3 แล้วก็ถ้ามันบวกไปเนี่ยมันจะ trailing วิ่งตามทั้งองค์กรนี้ไปด้วยเลยนะครับ แต่สิ่งที่มันทำอยู่ก็คือว่ามันดักอีกฝั่งหนึ่งไว้นะครับ ตัวเนี้ยตัวคูณตัวเนี้ยเราสามารถเพิ่มได้ปรับลดปรับเพิ่มได้นะครับ ในตัวไม้กันตัวนี้ ปัจจุบันเนี่ยวันที่ 27 พฤศจิกาโชว์เป็นเงินฝากทั้งหมดนะครับ 35,000 เซน แล้วก็ถอนออกไปแล้ว 35,000 แล้วก็กำไรโชว์เป็น profit เนี่ย 49,000 นะครับ ก็เกือบ 500 เหรียญ เกือบ 500 ดอลนะครับ จากทุนแค่ 30,000 กว่า จริงๆ เริ่มต้นที่หมื่นกว่านะครับ ทีนี้เราเติมเข้าไปเรื่อยๆ เติมด้วยผลลัพธ์ rebate ที่มันเข้ามาทุกวันทุกวันนะครับ เราเติมเข้าไปนะครับ ทีนี้ไม่เติมก็ได้ถอนออกก็ได้นะครับ ทีนี้เรามองว่าบัญชีเนี่ยจริงๆ เริ่มต้นที่ 0.03 นะครับ แต่บางคนมองว่าอาจจะกลัวตกใจ จริงๆ การใช้ล็อตประมาณนี้ผลดีคือเก็บเร็ว เก็บเร็วคืออาจขาดค้างออเดอร์น้อย มันก็เลยโชว์เป็นดาวดาวน้อยเหมือนกันสำหรับบัญชีนี้นะ ดาวไม่ถึง 25% นะครับ แต่ผลลัพธ์เนี่ยก็เกิน 100% นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายค่าหลาย preset มากนะครับ อยู่ที่ว่าใครจะชอบสไตล์ไหนนะครับ บางคนอาจจะปิดช่วงค่ำเปิดตอนเช้าก็ได้ จะได้นอนหลับฝันดี เพราะบางคนเนี่ยถึงแม้กระทั่งอาจจะปลอดภัยในระดับหนึ่งเนี่ย แต่ความวิตกกังวลใจเนี่ยก็ยังมีอยู่นะครับ เอาที่สบายครับ เรากังวลตลอดเวลา เราอาจจะเครียดไม่มีความสุข เราใช้งานอย่างมีความสุขดีกว่านะครับ บางคนก็ปิดช่วงนอนเลยจะได้ไม่ต้องพะวะพะวงในการคิดตลอดเวลา ก็ตั้งปิดก็ได้ ตั้งเป็นเวลาปิด ตั้งเป็นเวลาเปิดได้นะครับ สามารถทำงานได้หลายแบบที่เราออกแบบได้สำหรับตัวนี้ครับ ค่อนข้างยืดหยุ่นนะ จะตั้งกำไรเท่านี้ จะตั้ง profit เท่านี้ต่อวัน แล้วก็ข้ามวันค่อยเปิดใหม่ก็ได้ ตั้งเป็น cut ก็ได้ บางคนทุนเยอะๆ ไม่อยากจะเติมทีน้อยๆหรอก แต่บางคนก็อยากให้ใช้ทุนน้อยแม้จะมีทุนเยอะ มาดูอีกบัญชีหนึ่งครับ บัญชีนี้เขาคง balance ไว้ที่ 50,000 เซนเช่นเดียวกันจะ set up อยู่ที่ประมาณ balance โตเท่านี้แหละนะครับ บางทีถ้ามากกว่านี้ก็อาจจะถอนก็ได้ หรือว่ากระจายไปเพิ่มบัญชีก็ได้นะครับ บัญชีนี้ก็ยังเปิดไม้เดียวเหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างก็คือว่าล็อตอยู่ 0.02 บัญชีนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 ตุลานะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี้ย 27 พฤศจิกา 1 เดือนพอดีนะครับ ทั้งหมดที่ฝากไปโชว์เป็นเงินฝาก 65,000 แล้วก็ถอนไปทั้งหมดเนี่ย 80,000 เซนนะครับ ถอนไปมากกว่าทุน เรียบร้อยนะครับ แต่สิ่งที่คงอยู่ก็คือ Profit นะครับโชว์เป็น 64,000 สิ่งที่คงอยู่ก็คือ 50,000 เซนที่ balance โชว์อยู่ณปัจจุบัน บัญชีนี้ดาว 60% 60% เนี่ยตั้งแต่ทุนตั้งแต่เริ่มต้นเนี่ย 9,000 เซนเลยนะครับ บัญชีนี้เริ่มต้นจริงๆ 9,000 เซน นะครับ เริ่มตั้งแต่วันที่ 27 นะครับ 27 ตุลา 25 ด้วยทุน 6 7 8 9 9,000 เซน นะครับ ก็คือ 90 ดอลลาร์ แล้วก็มีการเติม balance เข้าไปเรื่อยๆ จนกระทั่งตอนนี้โชว์เป็น 65,000 นะครับ ถอนไปเกินทุนละ 80,000 เซน นะครับ ก็อัปเดตให้ดูบัญชีนี้ ครบ 1 เดือนพอดีนะครับ ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้ แล้วก็ดาว 60% บัญชีนี้ไม่เคยแตกนะครับ บัญชีเคยแตกก็มี นะครับ วันแรกคนรันวันแรกแตกก็มีนะครับ จะได้ให้เข้าใจกัน ส่วน บางคนแตก 2 ครั้งก็มีนะครับ แต่ กว่าจะครบเดือนเนี่ย ไม่ว่าจะครั้งหนึ่ง2ครั้ง กลายเป็นว่ามีโอกาสกลับคืนมา คืนทุนได้เช่นเดียวกัน นะครับ อยู่ที่เราออกแบบครับ บางคนไม่อยากจำกัดทุนก็อาจจะเป็นคัดก็ได้ บางคนไม่อยากคัดก็ผมมองว่าก็อาจจะ 30,000 ขึ้นไป 30,000 เซนนะ ก็จะเป็นทุนที่พอดีสำหรับเริ่มต้นหลาย ๆ เหตุการณ์ นะครับผม โอเค ทั้งหมดนี้ ครบ 1 เดือนแล้วบัญชีนี้ ก็ หน้าตาประมาณนี้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ